เขาพองแล้วครับทุกคน ว้าว เขามีควันขึ้นมาแบบนี้เลย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับ คลิปนี้นะครับติจะมากินขันติชาบูหม่าล่าพกพาแบรนด์ถ้วยร้อน ไม่หงอไฟไม่ใช้น้ำร้อน เป็นยังไงมาดูกันครับ อันนี้เนี่ยติขายเองนะครับทุกคน นี่เขาจะมีด้านในวูมีทั้งช้อนนะครับ แล้วก็มีน้ำชาบูน้ำดำนะครับ แถมนี่ครับมีเห็ดมาให้ด้วย และก็มีมาม่าครับ มีเห็ดให้ด้วย ว้าว พร้อมกับราดซอสชาบูน้ำดำลงไปครับ ส่วนด้านล่างนะครับทุกคน อันนี้เนี่ยกินไม่ได้นะครับ ด้านในจะเป็นซองขาวๆแบบนี้นะ จะทำให้น้ำของเราเดือดโดยไม่ต้องใช้ไฟ มันจะเป็นยังไงเนี่ย แค่นำน้ำเปล่านะครับ เติมลงไปนะครับ เขาพองแล้วครับทุกคน ว้าว เขามีควันขึ้นมาแบบนี้เลย ก็จะรีบนะครับ เอาตัวถ้วยชาบูของเรานะครับ ใส่ลงไปในล็อกเลย เทน้ำเปล่าลงไปในถ้วยให้เต็มเลยครับ ค่อนเข้าไปได้ด้วยครับ ว้าว ขันติหม่าล่าพกพาแบรนด์ถ้วยร้อนครับ นี่อู้ รสนี้นะครับ เด็กๆก็กินได้นะครับ อย่างติไม่ทานเผ็ดนะครับ เราก็จะใส่ผงน้อยๆนะครับ ให้เหมือนว่าเป็นรสต้มยำเลยนะครับ นี่ใส่ไม่ต้องมากนะครับ ถ้าไม่พอนะค่อยปรุงที่หลังหลังสุกก็ได้ครับ ใส่ขันติพริกกรอบๆลงไปด้วยครับทุกคน ใส่เห็ดลงไปเลย อันนี้นะครับควรฉีกออกค่อยๆนะครับ เพราะว่าเราจะให้ซองในนี้แตกไม่ได้นะทุกคน ซองนี้นะครับห้ามทานเด็ดขาดนะทุกคน และนี่ครับน้ำเปล่าธรรมดาเลยครับ ไม่ใช่น้ำเย็นแล้วก็ไม่ใช่น้ำร้อนใดๆเลยนะ เดือดมาแล้วโว้โว้นี่นะครับ แล้วก็รีบเอาอันนี้นะครับ ใส่ลงไปเลยแก นี่ทุกคนนะครับว่าราคาถูกมากนะทุกคนดูคลิปนี้จบรู้แน่นอนนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปสั่งกันที่เพจขันติเมอร์แมนนะทุกคน คนควันกลุ่นมาก ขึ้นไปเยอะเลย ว้าว อืม หอมมากเลย โอ้ เด็กๆน้องๆนะครับ ตอนเดือดแบบนี้นะครับ อย่าไปจับนะครับ เพราะว่าจะร้อนมากๆ ร้อนถึงร้อยองศาเลยนะทุกคน รอประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นครับ เดี๋ยวเราก็ได้กินกันแล้ว สุกแล้วทุกคน ว้าว ทุกคนดูสิ เส้นดูนุ่มแล้วก็สุกเลยครับทุกคน อืม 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 อร่อยมาก อืม เผ็ดครับ อืม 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 มีคนกดไลค์อะ ตีมาเหรอ ได้เลยนะ ไม่ให้ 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 ถ้าจะกินแบบนี้ก็ไปสั่งที่เพจขันติเมอร์แมนสิสองกระปุกอ่ะแค่ร้อยเดียว ทั้งชาบูน้ำดำแล้วก็รสหม่าล่านะครับ ขันติชาบูหม่าล่าพกพาแบรนด์ถ้วยร้อนเข้ามาสั่งกันเยอะๆนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำร้อนไม่ง้อไฟสุดยอดเลยอ่ะ ลิงก์ใต้คลิปสองกระปุกแค่ร้อยเดียวคุ้มสุดๆเลย รีบไปสั่งเลยครับ สั่งสองรสได้เลยนะ อิ่มสะดวกแถมเป็นนวัตกรรมใหม่ อืม อืม เราจะลองใส่มาม่าเผ็ดเกาหลีนะ ลองดูว่าสามารถทำให้สุกได้ไหม ว้าว คนใส่ลงไป ตอกไข่ใส่ลงไปเลย นี่ เดี๋ยวลองใส่ตอกโบกิกันดูบ้างครับว่าจะสุกไหม ใส่ชีสลงไปทุกคนนี่จุกๆเลย ก็ปิดเลยครับ อืม นี่ติแกดูไข่สุกแล้วมาม่าเผ็ดก็สุกแล้ว ว้าวชีสยืดตอกโบกิก็สุกอะแก อืม อืม โอ้ยตีเผ็ดมากเลย น้ำไม่มีแล้ววะหาน้ำมาให้หน่อยสิ ใช่ เอามาเลยอ้า อ้า โอ้ย เปียกหมดเลยอ่ะ แกอยู่ดีๆไม่ได้ใช่ไหม แกตาย